ครับสวัสดีครับ ครับผมก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นะครับ เข้าสู่รายการเรื่องเล่าข่าวบ้านผือ นะฮะวันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 อยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับผมผู้ดำเนินรายการนะครับ วันนี้ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือก็จะมา พาท่านผู้ชมนะครับผมไปดูการจับกลุ่มนะครับรถซิ่งรถแว้นนะครับผมนะฮะที่สถานีตำรวจภูธรบ้านผืออำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะครับผมที่ใน วันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568 นะครับการกวาดล้างนะครับรถแต่งนะครับผม ลิฟต์ท่อไอเสียดัง 6 คันรวดเลยนะครับ เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรบ้านผือนะครับจังหวัดอุดรธานี ได้ทำการกวดขันขับรถจักรยานยนต์นะฮะแต่งซิ่งในพื้นที่หลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนนะครับที่ เสียงดังมากนอนไม่หลับนอนก็ผวาอยู่เรื่อยเลยนะครับผมก่อความรำคาญให้ แถวชุมชนแล้วก็ชาวบ้านนะสร้างความเดือดร้อน นะครับผมนะเกินประสานงานมาทางเจ้าหน้าที่นะครับแจ้งทางเจ้าหน้าที่สภ.บ้านผือ นะครับทางเจ้าหน้าที่สภ.บ้านผือไม่นิ่งนอนใจนะครับผมลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับแล้วก็ตั้งด่าน จุดตรวจสกัด นะครับรถซิ่งรถแว้นนั่นเองนะครับผมได้ครั้งนี้ก็ได้ก็ประมาณ6คันรวดเลยนะครับผมก็ยังไม่หมด สิ้นนะครับก็ยังมีอยู่นะครับผมไหวตัวทันก็คงจะเข้าบ้านปิด ประตูลงกรเรียบร้อยนะครับผมรอดพ้นจากเจ้าหน้าที่ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ลดละนะครับผมนะพยายามจะกวาดล้างให้หมดนะครับเพื่อไม่ให้ เป็นขยะในสังคมนะครับการ เปลี่ยนท่อรีดท่อเสียงดังแป้นแป้นเนี่ยโอ้โหหนวกหูจริงๆนะครับ อีกอย่างก็รถ บรรทุกเนี่ยครับผม บรรทุกไอ้10 ล้อไอ้รถพ่วงเนี่ยครับ เอาเบรกทีเสียงดังนะฮะ วันดีคืนดีก็ขับรถ เข้าไปนะครับโดยไม่ ไม่แยแสป้ายที่เขาบอกว่ารถใหญ่ห้ามเข้านะครับ ขับผ่านได้สบายเฉิบนะครับผม นะฮะไม่เกรงใจเจ้าหน้าที่นะครับ รถพ่วงนะครับผม นะฮะ ห่วงห้ามไม่เข้าขับไปเฉยเลยนะฮะ เรามาดูภาพเหตุการณ์นี้นะครับผมก่อนจะไปดูก็ขอฝากไว้ด้วยครับ ห้องเสื้อวราพรประสบการณ์มากกว่า30ปีห้องภาพดีเจเจเอนะครับผมจำหน่ายกรอบรูปทำกรอบรูปตั้งหน้างานศพ นะครับ ครบวงจรนะครับจำหน่ายแคนตัสด้วยนะครับผมแคนตัสลุงเอบ้านผืออยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิด6 โมงเช้าปิด2 ทุ่มแล้วก็ห้อง ห้างทองแม่พิจิตรสาขา7ตลาดนิยมทองดีน้ำหนักเต็มทอง 100% จากเยาวราชนั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับผมนะฮะ ครับเราไปดูภาพบรรยากาศนะครับเป็นภาพนิ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่สภ.บ้านผือได้กวาดล้าง นะครับ วัยรุ่นนะครับแต่งรถซิ่งนะครับผมไปดูภาพแรกก่อนก็แล้วกันนะครับภาพแรกนี่ก็คือนี่นะครับ ท่อเห็นไหมครับ ท่อรีดเขาว่าอย่างนั้น นะครับเปลี่ยนท่อใหม่ท่อเดิมๆการแต่งของวัยรุ่นนะครับชอบนะครับผม เขาชอบจะทำยังไงได้นะครับแต่ก็ต้อง เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำตามหน้าที่นะครับถึงจะเป็นลูกหลานหรือว่ายังไงก็ มันก็ ไม่ได้นะครับ จับอย่างเดียวนะครับผม มาตรฐานก็นะมาตรฐานเดียวกันนะว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่การแต่งท่อนะครับผม นะ แล้วก็นี่นะครับ หลายๆคันนะครับ6 คันรวดเขาว่าอย่างนั้นนี่เจ้าหน้าที่ก็สงสัยจะอบรมแล้วก็ บอกสาเหตุการแต่งท่อหรือว่าไม่ปิดป้ายแผ่นป้ายทะเบียน นั่นเองนะครับ นี่นะครับท่อ นะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม นะฮะ ว่ากันไปนะครับผมนะก็ขอขอบคุณมากนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านผือแล้วก็สายตรวจแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆท่านนะครับที่กวาดล้างรถซิ่งรถแว้นแล้วก็ร้านค้ารถตุ่งรถแต่งนะครับก็ระวังไว้นะครับเดี๋ยวมก.หรือว่าไงเขามาตรวจสอบแล้วก็อาจจะผิดนะครับการขายท่อไม่มีมก.อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เตือนไว้นะครับผมนะฮะเตือนไว้ส่วนมากวัยรุ่นก็จะไปซื้อท่อซื้ออะไรแต่งนะครับผมการซ่อมหรืออาจจะแต่งรถแต่งอะไรนะครับร้านซ่อมนี่ก็จะมีความผิดเช่นกันนะครับ ยังไงก็ระมัดระวังไว้นะครับผม นะฮะ เรื่องเล่าข่าวบ้านผือนะครับก็หมดเวลาลงนะครับถ่ายทอดสดผ่านเพจ แพลตฟอร์ม นะฮะเฟซบุ๊กนะครับบ้านผือทีวีนิวนะครับ นี่ทางเพจนะครับ แล้วก็ติดตามข่าวสารข้อมูลได้นะครับผมบ้านผือทีวีนิว search อยู่ที่ Google ได้เลยนะครับภาษาไทยบ้านผือทีวีนิวแล้วก็ YouTube บ้านผือทีวีนิวนะครับ TikTok วราพรพาเที่ยวนะครับผม แล้วก็ ข่าว Facebook นะครับในที่ลงข่าวสารข้อมูลก็ บ้านผือทีวีนิวนั่นเองนะครับผมยังไงก็ขอฝากไว้นะครับ นะ ก็เรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวรายวันบ้านผือทีวีนิว ผมสวัสดิ์เครือพิมายสวัสดีครับ